หนึ่งจุดเก้า Z สี่ประตู เกียร์ออโต้ สีขาวมุกมา <laughs> โอ้โห เอามา เกียร์ออโต้ พรมกระดุมรอบคัน นะตัวนี้จัดได้เต็มครับ ผู้ใดหารถเมื่อบ้านปีใหม่อยู่ หีบฟ้าวมาตำกันโลด นะภายในเบาะหนัง พรมกระดุมรอบคัน ยางใหม่ดอกหนาๆ ปี สองพันยี่สิบสอง ตัว Z จอกล้องถอย ออปชั่นจัดเต็ม เกียร์ออโต้ เกียร์ออโต้รถใหม่เกือบล้าน แต่วันนี้เอาไปในราคาไม่ถึงล้าน กับเลขไมล์หลักหมื่นกิโล มัลติฟังก์ชันพวงมาลัยกุญแจรีโมท สีขาวมุกด้วยจ้าน้องๆ น้องๆ ป้ายแดง มา ล่องแก้มเดิมซ้ายขวา แผ่นเพจก็เดิมนะจ้า เครื่องพันเก้ารถสวยใส ไร้ที่ติ เอาใครสนใจทักเข้ามาโทรเข้ามานะฟรีดาว ฟรีจอง ฟรีจัด ฟรีโอน ฟรีส่งรถ ออกรถศูนย์บาท ส่งถึงหน้าบ้าน ไอ้เสม รถซิ่ง จัดให้ โคตรสุดวัยรุ่น